สวัสดีค่ะบุ๊กนะคะ วันนี้กลับมาทำคลิปอีกครั้งแล้วค่ะ หัวข้อวันนี้ที่เราจะมาพูดกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเรียนภาษาจีนค่ะ ในมุมมองของคนที่เคยเรียนภาษาจีน และกำลังเรียนภาษาจีนอยู่เหมือนกันค่ะบุ๊กเองนะคะ ต้องออกตัวก่อนว่าไม่ได้เก่งภาษาจีนแบบ ที่หนึ่งยืนหนึ่งขนาดนั้น แต่บุ๊กเองเนี่ยเรียนมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ค่อนข้างที่จะมีพื้นฐาน และ ก็ พยายามที่จะเรียนให้แบบ advance มากขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยมาแชร์ข้อมูลกันนะคะ โดยจะมี สาม เรื่องที่จะมาพูดกัน หนึ่ง ก็คือเรียนภาษาจีนเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไง และเรียนอะไรบ้างนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเรียนภาษาจีนมาก่อน ข้อสองนะคะที่จะพูดกันก็คือในเรื่องของหนังสือต่างๆ ที่บุ๊กใช้อ่านเองบ้าง หรือจากในโรงเรียนมหาลัยบ้างนะคะ ว่าใช้เล่มไหนหรือเป็นมือใหม่นะคะว่าอ่านเล่มไหนดี และข้อสุดท้ายนี่ก็คือแอปพลิเคชันในโทรศัพท์นะคะว่าบุ๊กใช้แอปไหนในการเรียน หรือในการแบบทบทวนฝึกตัวเองอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ หัวข้อแรกนะคะคือการเรียนภาษาจีนเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงสำหรับคนที่ยังไม่เคยเรียนภาษาจีนมาก่อน ให้ตั้งเป้าหมายไว้ก่อนว่าเราเนี่ยจะเรียนเพื่ออะไร เพื่อทำงานเพื่อเสริมเฉยๆ เพื่อให้แบบ ติดตัวมีภาษาที่สาม พอมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเนี่ยไปสมัครเรียนแล้วเราจะเรียนได้อย่างสนุกมากขึ้น แล้วก็มีความตั้งใจมากขึ้น ตั้งเป้าหมายไว้ต่อมาเนี่ยเรามารู้ว่าถ้าเรียนภาษาจีนแล้วจริงๆต้องเริ่มเรียนอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือพินอินนะคะพินอินถ้าคนที่ไม่รู้มาก่อนก็จะเป็นพวก เอ่อ A B C D พวกนี้เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าในภาษาจีนเนี่ยพินอินมันจะออกเสียงต่างกัน ซึ่งพินอินเนี่ยมันก็จะแยกเป็นพยัญชนะสระและวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราสามารถอ่านเองได้ แต่การออกเสียงเนี่ยอาจจะต้องให้คุณครูหรือว่าคนจีน ครูที่เป็นคนจีนเนี่ยเขาแนะนำว่าออกเสียงยังไงถึงจะถูกต้องและคนจีนจะฟังรู้เรื่อง นอกจากที่จะเรียนพินอินแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรียนตัวอักษร แน่นอนนะคะว่า ไม่มีครูคนไหนที่เขาจะแบบ สอนแล้วเราจะจำได้ตัวอักษรทุกตัว เรียนเสร็จกลับมาก็ต้องมีสมุดจดนะคะคัด เพราะตัวอักษรจีนเนี่ยมันเหมือนเป็นภาษาใหม่ที่เราก็ต้องมาเริ่มเรียนรู้เนาะ ภาษาจีนมันก็มีหลายขีด ถึงแม้ว่ามันจะมีตัวเต็มตัวย่อ แต่ตัวย่อบางตัวมันก็ยังขีดเยอะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรียนจีนให้ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดคือต้องทบทวนในข้อที่สองนะคะ คือหนังสือที่เรียนภาษาจีนนะคะ อ่านเล่มไหนดีสำหรับคนที่ไม่เคยเรียนมาก่อน และอยากอ่านเองนะคะ บุ๊กก็แนะนำเป็นของพวกมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่งพวกนี้ นะคะ ที่จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่ หาซื้ออ่านได้นะคะ จริงๆในเห็นใน Shopee ยังมีเลย ถ้าเป็นเล่มอย่างเงี้ยคือเป็นเล่มแบบพวกจงเหอคือมีไวยากรณ์มีอะไรอย่างเงี้ยเนื้อหาจะค่อนข้างแน่น แต่ถ้าต้องการเป็นแบบการฟังก็จะมีเล่มแบบนี้ นะคะ เหมือนหนังสือสอนภาษาทั่วไปที่จะมีซีดีติดมาให้ในแผ่นนั้นนะคะ แต่สมัยนี้เนี่ยมันไม่มีซีดีแล้ว มันจะมาเป็น คิว อาร์ code ข้างหลังแทนนะคะ ให้เราไปสแกนแล้วก็ เข้าไปโหลดหรือเข้าไปฟังในออนไลน์ แล้วก็พร้อมกับเปิดเรียนเองไปด้วยได้ ซึ่งอันเนี้ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่เรียนอยู่บ้านหรือไม่อยากเสียเงินหรือไม่อยากออกไปข้างนอกเรียนนะคะ แนะนำดีนะคะ ไม่แพงอยู่ที่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย นะคะ ส่วนมากเขาจะขายมาเป็นเซตเป็นแบบ มีมีเตอีหรือเป็นแบบมีช่างมีเซี่ยพวกนี้นะคะจะติดกัน ถ้าใครที่กำลังเรียนภาษาจีนแล้วไปสอบ เอช เอส เค นะคะ ก็เลือกหนังสือที่เน้นสำหรับการสอบโดยเฉพาะเลย เช่น อันนี้อันนี้จะเห็นบ่อยแหละ เพราะว่าบุ๊กอ่านตัวนี้บ่อยนะคะ แล้วก็เล่มนี้ นะคะ อันนี้คือคำศัพท์ อันนี้จะเป็นพวกชุดข้อสอบแนวข้อสอบนะคะ มันอาจจะมีเล่มที่มันอัปเดตกว่านี้แหละ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปออกไปซื้ออะไรเยอะนะคะ เพราะว่า อ่านไม่หมด ไม่รู้ว่าในปีหน้ามันจะมีเปลี่ยน รูปแบบอะไรยังไงนะคะ แต่อ่านไปก่อนก็เหมือนกัน ถ้าใครต้องการหนังสืออ่านเล่น แบบฝึกภาษาไปด้วยได้รู้วัฒนธรรม รู้เรื่องราวต่างๆเนี่ย ก็มีหลายเล่มนะคะ เล่มนี้เป็นสแลงจีนสนุกจังนะคะ นี้ไปเจอใน Facebook มา เล่มนี้เนี่ยก็จะเหมือนเป็นคำแสลงของภาษาจีนนั่นแหละนะคะ สมมติสมมติหนึ่งอันละกันนะคะ อย่างเช่นคำว่าฮวาผิงที่แปลว่าแจกันดอกไม้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความหมายโดยในที่เขาเอามาพูดกันนะคะ ว่าเป็นแบบ สวยแต่แบบไม่มีอะไรไม่ไม่ได้มีคุณค่าอะไร แค่วางไว้เฉยๆอะไรแบบนี้นะคะ คือเล่มนี้ดีแต่เป็นภาษาไทยนะคะจงกัวเจียรื่อกู้ชื่อนะคะ ตัวนี้เนี่ย เป็นนิทานนะคะที่เกี่ยวข้องกับวันเขาเรียกว่า วันสำคัญวันเทศกาลต่างๆของจีนนะคะ อย่างเช่นตรุษจีนไหว้พระจันทร์อะไรอย่างนี้นะคะ มีหมด และสำหรับเล่มนี้นะคะ ใครที่ต้องการ อ่านไวยากรณ์โดยเฉพาะเลย แต่แบบไวยากรณ์ที่เบื้องต้นนะคะ เล่มนี้ก็มีเป็นระดับกลางจงจีฮั่นหยู่หยูฝา มีคำหลายแบบนะคะ เป็นคำเชื่อมคำอะไรแบบนี้ติดตัวไว้สำหรับคนที่เริ่มเรียนภาษาจีนแล้ว และต่อมานะคะคือเรื่องของแอปพลิเคชันนะคะที่โหลดติดโทรศัพท์สำหรับบุ๊กเองเนี่ยมีสี่แอปที่มาแนะนำด้วยกัน แอปแรกก็คือ Pleco นะคะตัวนี้ เป็นแอป Dictionary นะคะตัวนี้ ก็เป็นจีนอังกฤษตัว Dictionary นะคะก็แปลดีเลยนะคะ มีความหมายหลายอย่าง แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นคำประเภทไหน นะคะ มีตัวอย่างของประโยคด้วยนะคะ ซึ่งถือว่า ครบเลย บุ๊กชอบตรงที่ว่ามันมี add on หลายๆอย่างนะคะ อย่างเช่น เป็นตัว document reader นะคะ ที่เป็นอ่านไฟล์พวก พี ดี เอฟ นะคะ หรือ text ต่างๆ ที่แปลให้เลย ถือว่าดีถ้าเกิดว่าต้องการความเร็วนิดนึงนะคะ หรือ optical character recognizer ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ เป็นกล้องที่แบบส่องไปแล้วก็แปลให้เลยในตัว สมมติไปเจอป้ายอะไรอย่างเงี้ยตอนไปเที่ยวนะคะ ก็เปิดแอปแล้วก็ส่องกล้องไป มันก็จะแปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษ และต่อมานะคะก็คือแอป ต้าเซียง Dictionary นะคะ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือแอปดิกช้าง อันนี้เนี่ยเป็นจีนแปลไทยนะคะ แต่คำศัพท์เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าตัว Pleco แต่ก็ง่ายแหละ ถ้าเกิดว่าต้องการแปลเร็วหน่อยนะคะ ฟีเจอร์ต่างๆ อาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น เป็นจีนตัวย่อจีนตัวเต็มประมาณนี้ ต่อมานะคะก็คือ เอช เอส เค Online ตัวนี้เนี่ย เหมาะสำหรับคนที่เรียนอยู่แล้วกำลังจะไปสอบ แต่ว่าอยากลองก่อน จริงๆมันมีเป็นเว็บไซต์ของมันด้วย แต่ว่านี่เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการที่จะลอง เอช เอส เค ไหนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของบุ๊คเองระดับ ห้า กด ก็จะมีให้เลือกว่าเป็นการฟัง การอ่าน การเขียน หรือเป็นฝึกคำศัพท์พวกนี้นะคะ ดีมากๆ แต่บุ๊คจำไม่ได้หรอกว่าเสียเงินหรือเปล่านะ ก็คือฝึกทำได้เลย เพราะว่าค่าสอบ เอช เอส เค เนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงอยู่ ก็ฝึกในนี้ให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยไปสอบจะดีที่สุด อันสุดท้ายเป็นตู่ Chinese นะคะ แอปนี้เนี่ยเป็นแอปเหมือนอ่านบทความที่ฝึกภาษาไปด้วย แล้วก็เหมือนบางทีเป็นเรื่องแบบเรื่องน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็มี เปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็น มีบทความให้เลือกนะคะ จริงๆแล้วมันจะมีแบบ subscription นะคะที่แบบเสียเงินด้วยแบบรายเดือน แต่นั้นเนี่ยก็จะได้อ่านบทความหลากหลายมากขึ้น แต่ถ้าเราแบบไม่ได้ต้องการที่จะเสียเงินขนาดนั้นเนี่ย ก็กดเปิดอันธรรมดาขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็น recommended story ก็กดเปิดขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะน่าอ่านมากขึ้นกดลองกด study ปุ๊บนะคะ เป็นหน้านี้เราสามารถเลือกได้ว่าให้มันโชว์อะไรบ้างนะคะ ในแถบด้านล่างเลย ขวาสุดเป็น เอช เอส เค นะคะ ตัวนี้ก็คือขีดขึ้นมา แล้วพอเรากดขึ้นมาดูปุ๊บ มันก็จะมีบอกว่า อ๋อ อันนี้เป็น เอช เอส เค หนึ่ง อันนี้เป็น เอช เอส เค สอง นะคะ แบบนี้ ซึ่งพอคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีบอกคำแปลของตัวนั้นด้วย อย่างเช่น อันนี้ ทา แปลว่า he or him แบบนี้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะ ไม่มีภาษาไทย ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มฝึกนะคะ ก็กด พินอิน ตัวต่อมา ก็จะมีบอก พินอิน เลย ถ้า每周来两三次 พวกนี้นะคะ อ่านง่ายขึ้น และถ้าใครไม่อยากอ่านเองก็กดตรง play ตรงนี้
他每周来两三次，每次都是买两个干面包。
อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลือกความเร็วได้ว่าเป็น เอ่อ หนึ่งคูณหนึ่งหรือคูณหนึ่งจุดสองห้า พวกนี้นะคะ แล้วก็เป็นหน้าต่อไป และนี่นะคะก็คือคร่าวๆของการเรียนภาษาจีนที่บุ๊กแนะนำนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนหรือว่ากำลังจะเรียนรู้เป้าหมายนะคะ รู้ว่าเราจะต้องเริ่มเรียนอะไรบ้าง ที่สำคัญเลยเนี่ยไม่ว่าจะเรียนภาษาอะไรเนี่ยก็ต้องทบทวนนะคะ ต้องกลับมาคัด ต้องกลับมาอ่านนะคะ เพื่อที่มันจะได้จำ เพราะถึงแม้ว่าอย่างบุ๊กเองเนี่ยเรียนมาเยอะแยะเลยตั้งแต่ตอน เด็กจนจบมหาลัยเนี่ยแต่พอมาทำงานจริงๆเนี่ยใช้น้อย แล้วมันก็ลืมพอกลับมาอีกทีนึงก็ต้องเริ่มใหม่ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ที่กำลังอยากจะเรียนภาษาจีนแล้วก็คลิกเข้ามาดูในคลิปนี้ และถ้าหากว่าใครเนี่ยชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์หรือกด subscribe channel YouTube แล้วก็กดไลค์เพจของบุ๊กได้เลย ขอบคุณทุกๆคนที่ดูจนจบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ